จักรยาน Tour of Thailand ในปีนี้นะครับออกสตาร์ทที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับและก็มาเข้าเส้นชัยที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในจุดหมายในเส้นทางมรดกโลกทางวัฒนธรรมช่วงนี้ไปติดตามผลการแข่งขันใน stage แรกกันครับ จักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand 2024 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี stage ที่ 1 ออกสตาร์ทจากหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรพระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกได้รับเกียรติจากนายทรงพลวิชัยขัตคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน stage แรกใช้เส้นทางจากพระราชวังจันทร์ ผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์ไปเข้าเส้นชัยที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยระยะทาง 131 กิโลเมตร ผลปรากฏว่าเจ้าออมรัชนนท์เยาวรัตน์นักปั่นทีม Thailand Continental คว้ารางวัลเจ้าความเร็วจุดที่ 1 และจุดที่ 2 ส่วนแชมป์ stage นี้เป็นของลูคัส คาสเตนเซนนักปั่นชาวเยอรมันจากทีมรู้ใจอินชัวเรนซ์เจ้าของแชมป์บึงสีไฟ One Day Race จังหวัดพิจิตรส่วนวรุษแปะกระโทกนักปั่นทีมชาติไทยเข้าอันดับที่ 5 เวลาเท่ากัน 3 ชั่วโมง 16 วินาที พร้อมกันนี้รัชนนท์เยาวรัตน์คว้า 3 รางวัลก็คือผู้นำคะแนนรวมเจ้าความเร็วนักปั่นยอดเยี่ยมอาเซียนและรางวัลนักกีฬาบูยอดเยี่ยมประจำ stage ที่ 1 ส่วนเวลารวมประเภททีมเป็นของทีม Thailand Continental เวลา 9 ชั่วโมง 48 วินาที
ก็ทำเต็มที่ครับทำตามแผนครับที่วางไว้ครับหนีมาเอา IS ครับแล้วก็ พยายามดันตัวเองมา1 ใน 15เพื่อเอา point คะแนนเสื้อเขียวครับ กำชับว่าอย่าใจร้อนครับ ก็ทำก็ไปตามเกมครับหนีไปก่อนแล้วก็ แต่ฟิลิปปินส์ดูไม่ไหวก็โค้ชตามก็สั่งยกออกไปปั่นคนเดียวมันเร็วกว่าครับ
อีก 5 stage ที่เหลือพอมองเนี้ย
ก็ดูเป็น stage stage ไปครับพรุ่งนี้ก็พยายาม ช่วยเพื่อนเพื่อให้จบ sprint ครับเพื่อ save เวลากลุ่มให้มากที่สุดเพื่อไป stage 3ให้ตัวขึ้นเขาเขาโซโล่บนเขาครับ
ถ้าเป็นแม่ค้านี่เขาบอกประเดิมดี ประเดิมได้ดี แต่ว่าก็ต้องรักษา มาตรฐานตัวนี้พรุ่งนี้200กว่า นะครับก็ต้องยอมรับหัวใจรัชนนท์ นะครับนำทั้ง จุด IS 1 IS 2แล้วเสร็จแล้วเข้ามาอยู่ในอันดับ1ถึง15ก็โอเคในเรื่องของ คะแนนของอาเซียน ก็ได้มาเป็นที่1แล้วประเภททีม เราก็ได้ overall ประเภททีมเป็นที่1ด้วยแล้วก็ overall ทีมของอาเซียนเป็นที่1ด้วย พรุ่งนี้ก็น่าจะมีตัวอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่น ตัวที่ สองตัวแรกเนี่ยที่ ขี่ one day race เนี่ยมันหนักมาวันหนึ่ง วันนี้ ก็หมกมาก่อน อยู่ในกลุ่มหน้านี่แหละ แต่ยังไม่เล่น ก็ปล่อยให้รัชชานนท์เล่น พรุ่งนี้อาจจะเป็นเฟรม อาจจะเป็นดอย อาจจะเป็นวุฒ โค้ชเขาคงวางแผนละสลับกัน เพราะมันเป็น load คนใดคนหนึ่งทุกวันเนี่ยไม่ไหว แล้วอย่าลืมว่ารู้ใจเนี่ย แกเอาทีมอาชีพตัวเด็ดๆมาทั้งนั้นเลยนะแต่ของเรานี่คือเด็กไทย เราสร้างเองเราไม่ได้ซื้อ เราภูมิใจมากกว่า นะครับ อันนี้ก็แต่ละทีมเนี่ยเขาจะมียุทธวิธีของเขาแต่ละคนเราไปว่าเขาไม่ได้นะครับ แต่ทีมชาติไทยต้องปึก เพราะตัวเนี้ยจะเป็นตัววัดว่าใครจะไปโอลิมปิก นะครับ ตอนนี้ผู้ชายเหลืออีกคนหนึ่ง กำลังดูอยู่ เดี๋ยวสตาฟโค้ชคง ให้คำตอบ
สำหรับการแข่งขันใน stage ที่ 2 ออกสตาร์ทจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ผ่านอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร วนกลับมาเข้าเส้นชัยที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยระยะทางรวมยาวที่สุด 202.30 กิโลเมตร สกลการบุตรถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานจากจังหวัดสุโขทัยครับ